เริ่มกันที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีนะคะได้ประกอบพิธีปฏิญาณตนของผู้พิพากษาสมทบก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งทำหน้าที่ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของเช้าวันที่ 22 มีนาคม 2554 นางพฤษภาพนมยัน อธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เป็นประธานในพิธีปฏิญาณตนของผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดราชบุรี ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรค่ายพนุรังสีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี มีผู้พิพากษาสมทบที่ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีจำนวน 62 คน เข้าปฏิญาณตนต่อหน้าอธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางก่อนปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งต้นสังกัดจะเข้าการทำหน้าที่แล้วแต่กรณีตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว พุทธศักราช 2534 มาตรา 26 วรรคท้าย ในการนี้ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีได้กล่าวปฏิญาณตนต่อหน้าอธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรมและรักษาความลับในราชการ จากนั้นอธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางได้กล่าวแสดงความยินดีและขอให้ยึดมั่นปฏิบัติตนตามคำปฏิญาณต่อไป
จะปฏิบัติผู้แทนคณะผู้พิพากษาสมทบ
ที่ ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รัฐ
เป็นเกณฑ์และแนวทางในการประกอบวิชาชีพประมวลจริยธรรมข้าราชการตุลาการข้อ 44 บัญญัติว่า ษาสมทบโดยอนุโลม นาคดีเยาวชนและครอบครัว 11 บัญญัติไว้ชัดเจนมีความซื่อสัตย์สุจริต ได้ทันที ท่านจึงต้องปฏิบัติหน้าที่